รถใครเนี่ยนะอยู่ข้างรถเธอเนี่ย เออรถไผวะมาจอนนี่แวะจอนนี่เนี่ย
ไป เฮ็ดดีจังบักสัง
ไปตามหา
อยู่ไทย
ไอ้อย่างเนี่ยอะไรเนี่ยอ่านสิคะ
เหยียบเส้นขาวเนี่ยปานนั้นแล้วครับ
โอ้
ครับหกล้อไอ้รถพ่วง
เออเหยียบเส้นขาวนะ
เหยียบเส้นขาวไหม
โอ้นะไม่ได้นะ โอ้ มากับไผ่แน่สุดอ่ะสวัสดีค่ะ
เราจะไปกินข้าวก่อนครับเพราะว่า
ค่ะ
เบาหวานเนี่ยขึ้น
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เบาหวานขึ้นแล้วครับพี่ลิน
ไป
เอารูปมาหรือเปล่า
เอามาอยู่บนรถเอาไปได้ไหมเนี่ย
เอาไปแกยังเพิ่ง
เอาไปเอาเลย
แกอยู่ทุ่งนา
เหรออ๋อเอาจ่ายค่าบัตรด้วย20 บาท
อายุว่าสี่ยี่เก้าตัว
แล้วก็เอาไปแลกกับเขาได้เพื่อนว่า จ่าย
คน
จ่ายเงิน
จังหวัด
แล้วคุณจะพูดตามนั้นดิ
ก็ไม่ได้ซื้อหรอกกินเขาอยู่
บ่ได้จ่ายโอ้เสี่ยปูบ่จ่ายชักดาบวะ
มาทีมงานเราเข้ามา
เธอชักดาบเขานะเนี่ย
ว้ายไม่มีเรื่องเบิ่งหรอก
เออไทยเหรอ ทีมงาน เอ้ยย่านมืนอยู่เลยเนี่ยเนาะ เป็นถ้าผู้ใหญ่ขึ้นมาย่านมืนอยู่เลยนะคะเกาะดีๆนะเด้อฝนตกมื้อนี้ อันป่องเดินดีๆนะระวังลื่นนะคะ เออมาค่ะ เราจะมากินข้าวที่นี่แล้วก็จะเจอตามหา นี่
ตามหาเจ้าของรถครับ
ตามหาเจ้าของรถอยู่ใส่นี่เฮ็ดดีจังมักสั่งนี่อยู่ใส่นี่
คันแดง
แล้วอยู่ใส่ล่ะ แล้วอยู่ใส่อยู่ใส่ อุ้ยเสียวเสียวย่านเงินแค่นอบัดทีนี้เอา อยู่ใส่ล่ะฮะ อะไรอยู่ร้านกาแฟบ่
ๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวฉันจะไปหาเดินตามมาไม่อันนี้อาหารป่าฝั่งนู้นอะข้าวราดแกง
แล้ว
ตามแกงบ่
ข้าวราดแกงบ่เราเดินดูทั้งหมดไหม มันมีข้าวราดแกงอยู่ฝั่งนู้นค่ะนู่น
เราจะกินอาหารข้าวราดแกงหรือว่าจะไปกินก๋วยเตี๋ยวก็อยู่ฝั่งนู้นใช่ไหม
เราสั่งแล้วก็เอามากินข้างในได้เขาบอกในห้องแอร์ได้ เราสั่งแล้วเอามากินข้างในได้
เขาเรียกอาหารอะไรอ่ะอันนี้คืออาหาร
อันนี้คืออย่างคะ
อาหารไทยจีน
อันนี้คือ
เป็นอาหารตาม
อาหารไทยจีนแต่ว่าถ้าสมมติพี่สั่งอันนี้เข้ามากินข้างในได้ไหมบอก สั่งฝั่งนู้นมากินตรงนี้ได้ไหม ข้าวราดแกงได้ไหม
เอาบาทเท่านี่
อ๋อโอเคโอเค เอาเชิญเชิญก่อนค่ะ เอาไปบ้างลูก โอ้ยเจอแล้วเดี๋ยวเจอแล้ว <laughs> เออน้องหมวยสวัสดีค่ะ เออก็ใส่ชุดงามแท้วันนี้
สวยจังเลยวันนี้รองเท้าสวยมากเลยค่ะ
อ้าวมันมีวางมาได้ไงเนี่ยไอ้มันเนี่ย
เอ้านั่นก็มาอีก
ใส่อีก
พี่โอเล่เอ้านั่นก็บ้านนะแกอีกโอ้ยมีแต่คนบ้านเดียวกัน มีแต่คนบ้านเดียวกัน มาเลยเนี่ยมัน WY กับพี่โอเล่เราเจอใครเนี่ย เอ้าสวัสดีค่ะสวัสดี สวัสดี โอ้มีแต่คนดังเอาเข้ามาเข้ามาข้างในพี่ดู
สวัสดีครับสวัสดีครับ
จำได้ไหมเนี่ย
จำได้ครับ
จำได้ไหมเนี่ยม่อน WY
จำได้ผมก็ติดตามเล่าอยู่ผมติดตาม
ME อะไร ME อะไร
ME
ME 6พี่โอเล่
มีสองครับ
ME 2โอ้ยมางานวันเกิดพี่จอนนี่มาเนี่ย
ใช่ครับ
โอ้โอเคโอเคป้าดมาหลายแท้สวัสดีค่ะ ขอทางไหนวะทีเนี่ย ทีมงานนะมีแต่คนรู้จักกันมีแต่คนรู้จักกัน อ๋อสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะน้องๆพนักงานนี่ต้อนรับสวยงามมาก
โอ้น้องหมวย
ค่ะได้ค่ะ
หมวยสวยจังเลยวันเนี้ย
สาวหมวยสวย
สมวยนะไม่เจอ
สาวหมวยเพิ่นเฝ้าถ่ายรูปเลยนะ ไปดูดิทีมงาน
เจ้าแก่ผม
ไม่แก้ยัง
บอกอยู่ดี
ขาดหน้า
แม่เฒ่าเจ้าคือบอกแม่เฒ่าเจ้ามา
ไม่เท่าเลี้ยงลูก
เราจะได้ก่อมือแต่งงานเรา
เขียวเอาได้
เราได้ก่อน
แต่งงานเราสี่ไม้ผมมีหมด
วะแล้วกำลังสิเราสิหล่อเงินค่าดองคืนเดี๋ยวไปซื้อรถเนี่ย
ผมกินกาแฟ
ตามอยู่นะ ไปกินข้าว ขอบคุณมากๆเนี่ยเราสวยสองคนเราต้องติดตามด้วยกันนะ
ครับผมสวัสดีครับ
สิกลับเลยบอกหรือจังไหน
ย่างครับย่าง
โอเคโอเคไปกินข้าวล้มกันเด้อสั่นจ้าจ้าจ้ามาจากบ้านหนึ่งบอก
ครับมาจากบ้านแต่มาถึงเมื่อคืนแล้ว
เอามาแต่เมื่อคืนนอนนั่นบอก
นอนหลาน
นอนที่ห้องน้ำบอก
บอลอย วาลิ
บ้านไหนอ๋ออันจอนนี่แซ่บนอนที่พุ่น ก็ดีแล้วอันเราสิยกเลิกบอกเพราะว่ามันพายุมันเข่า3 มื้อเลยเด้อุบลฝนตก3 วันแล้วนะ
มือวางสั่นแหละก็สิมาเบิ่งคอนเสิร์ตนี่ก็ได้
เออเซ็งหลายเนาะนานๆทีนะปีละครั้ง
พอดีว่าปีที่แล้วไอ้บ่มีทุนปีนี้พอมีนะก็เลยไป
รวยเลยปะรวยแล้วใช่ไหมพี่โอเล่
กับบ่รวยหลาย
แล้วยังงานจะใส่เนี่ย
ใส่
พี่โอเล่บ่เห็นอันนั้นเลย
เล่าขายขนมครับ
เฟซบุ๊กอะไรก็ไม่รู้
ที่แกขายขนมอยู่บ้าน
แต่ก็ดีอยู่เนาะเนี่ยเราไปของห้องน้ำสะอาดสวยมากเลยนะเมื่อนั้นพี่ม้านั่น
น้องอยู่ไอ้วารินซุ่มน้องเขาก็เตรียมห้องให้อย่างดี
แม่นบ่ทีมงานบ่
ก็เลย
ไปหากินข้าวกันก่อนไป
มันมาดึกกันก็เลยบ่ได้เลยมัน
อ๋อเมื่อคืนเนี่ยกินข้าวอยู่บ้านกินข้าวอยู่บ้านเรียนกันหลายคนอยู่
มันดึกแล้วเนาะมาว่ามันก็2-3 ทุ่มเราก็จะมาฮอดนี่ก็เลยดึกก็เลยนอน
อาร์ตก็นอนสบายดีใช่ไหมเนี่ย
ครับสบายครับ
จะกลับมาทุ่งนาอีกไหมเนี่ยทำไมไม่มาเป็นผู้จัดการร้านที่นี่เนี่ยสองคนเนี่ย
มาเที่ยวครับ
ร้านเพื่อนจะบ่เจ๋งไปบอกกันนะ
อ๋อทัวร์ลงค่ะตอนนี้ ทัวร์ลงนะคะ ทัวร์ลงมาแล้วรถ3-4 คัน ทัวร์ลงทัวร์ลง ไปเราก็กลับดีกว่านะคะ รถหลายคันเลยโอ้ยย่านมื่นเด้ ไปอ๋อได้ทุกอย่างเลย ได้ทุกอย่างเลยค่ะ เปิดรถ บาท บอกเข้าไปนะคะ
อืม
ของฝากอาหาร